หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับ รอบ 16 นะครับ ฟานฟานเจอกับกุ้งแก้วนะครับ กุ้งแก้วปากานิก ที่สนามโรงเรียน badminton บ้านทองหยอดนะครับ ในรายการ Yonex-SINGHA-BTY Championship 2022 นะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 7 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 นะครับ รอบ 16 นะครับ กุ้งแก้วเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ ออกครับ 1-0 กุ้งแก้วนำอยู่ 2-0 กุ้งแก้วเสิร์ฟต่อนะครับ 3-0 กุ้งแก้วเสิร์ฟต่อ 1-3 เปลี่ยนส่งนะครับ ฟานฟานผู้เสิร์ฟ 4-1 กุ้งแก้วเสิร์ฟ 5-1 2-5 2-6นะครับ 3-6
你去吃饭
fanfan เสิร์ฟ
没有这个一三刚讲的，
4-6
没有人讲，
ลูกนี้ออกนะครับ 7-4 กุ้งแก้วเสิร์ฟครับ
如果是一场啊，如果这场是第一场啊，第二场他你第一场
8-4
他第二场
9-4 กุ้งแก้วเสิร์ฟ 5-9 เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ fanfan เสิร์ฟ 10-5นะครับ กุ้งแก้วเสิร์ฟ 6-10 เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ fanfan เสิร์ฟ
我说妈妈，你不要搞，现在马上给他这个讲多少我。你不要在里面这样子啊，很不好看啊，你都进了
11-6
这边你要130
พักครึ่งเซตแรกนะ
那他才要打到，你在鼓励他。
8-11 fanfan เสิร์ฟ 9-11 10-11 11 เท่า ฟานฟานเสิร์ฟครับ
On court 16, girls single under 13, match number 118. Hu Sai Chian from Chinese Taipei versus
12-11
Yada Vivin Kekia from Team Thailand. Umpire Natapong Tao Panya on court 16. สนามที่ 16 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 13 ปีแมตช์ที่ 1 กริด8 หวงไซเยียนจากไทเป กับยาดาวีวินเกเกียจากทีมไทยแลนด์ กรรมการผู้ตัดสินณัฐพงษ์ เจ้าปัญญา
13-11 14-11 12-14 fanfan เสิร์ฟ 13-14 fanfan เสิร์ฟต่อ 15-13 กุ้งแก้วเสิร์ฟ 16-13
Huang Sai Xian from Chinese Taipei is on court 16 now. Huang Sai Xian from Chinese Taipei is on court 16 now.
14-16 fanfan เสิร์ฟ 17-14 กุ้งแก้วเสิร์ฟ 18-14 กุ้งแก้วเสิร์ฟต่อนะ 19-14 กุ้งแก้วเสิร์ฟต่อ 15-19
สนามที่ 2 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 49 สรัญรักษ์วิทิตสารจากบ้านทองหยอดกับนิชาเหล่าจากเกรทไทยแลนด์ badminton อะคาเดมี่ กรรมการผู้ตัดสินคุณสุวัฒน์ คงจันตุลา
20-15
สนามที่ 2 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 49 สรัญรักษ์วิทิตสารจากบ้านทองหยอดกับนิชาเหล่าจากเกรทไทยแลนด์
กุ้งแก้วเสิร์ฟ
badminton อะคาเดมี่กรรมการผู้ตัดสินคุณสุวัฒน์ วงจันตุลา
16-20 fanfan เสิร์ฟ 17-20 fanfan เสิร์ฟต่อ 18-20 fanfan เสิร์ฟต่อครับ
On court 5, girls single under 17, match number 52. ศศิธร ตรีวัชรเมธากุล from แบดมินตันพีรวัฒน์ versus เลียวจุยชี from Chinese Taipei. Umpire มณิชชาวเมืองโขง On court 5 สนามที่ 5 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 52 ศศิธร
21-18
ตรีวัชรเมธากุล
กุ้งแก้วเป็นฝ่ายชนะเซตที่ 1ครับ
จาก badminton พีรวัฒน์กับเลียวจุยชีจากไทเป กรรมการผู้ตัดสินคุณมณิชชาวเมืองโขง
นี่จะเป็นการแข่งขันหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับ รอบ 16 เป็นการแข่งขันในวันที่ 3 นะครับ ระหว่างฟานฟานครับสโมสรบ้านทองหยอด กับทุ่งแก้วกากาเนครับ ทุ่งแก้วเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ เซตที่ 2 นะครับ 0 เท่า 1-0 ฟานฟานเสิร์ฟครับ 2-0
สนามที่ 6 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 54 แพรวาคล้ายมนจากศูนย์ฝึก badminton เชียงใหม่ กับพิริยาเวชวงศ์จากบ้านทองหยอดกรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐวุฒิสุรี สนามที่ 6 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่
1-2
54 แพรวาคล้ายมนจากศูนย์ฝึก badminton เชียงใหม่
กุ้งแก้วเป็นผู้เสิร์ฟ
กับพิรยาเวชวงศ์จากบ้านทองหยอดกรรมการผู้ตัดสินคุณณัฐวุฒิสุรี
2 เท่า กุ้งแก้วเสิร์ฟต่อ
看到这个，我们在这边要一点呢开始 start 打，是不是？你才去
3-2
知道吗？
กุ้งแก้วเสิร์ฟต่อครับ
Start late 嘛。
4-2
啊？对了，
5-2
我不能在那边 start 的，
3-5 ฟานฟานเสิร์ฟ
สนามที่ 8 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 55 วินนิสาพันวงศาจากโรสนะ badminton กับจิทาพัฒน์ธนกุลิจากเกรทไทยแลนด์ badminton อะคาเดมี่กรรมการผู้ตัดสินคุณเกตมณี
6-3
จันจันศรี สนามที่
กุ้งแก้วเสิร์ฟครับ
8 หญิงเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 55 วินนิสาพันวงศาจากโรสนะ badminton กับจิทาพัฒน์ธนกุลิจากเกรทไทยแลนด์ badminton อะคาเดมี่กรรมการผู้ตัดสินคุณเกตมณีจันจันศรี
4-6 ฟานฟานเสิร์ฟครับ7-4 8-4 5-8 ฟานฟานเสิร์ฟ 6-8 7-8 ฟานฟานเสิร์ฟต่อ 9-7 กุ้งแก้วเสิร์ฟ 10-7 8-10 11-8 พักครึ่งเซตที่2ครับ นี่ครับ 11-8 นะ 10-11 นะ
On court 13, Boys Singles Under 17, match number 116.
12 12-9
รัชพล ศรีทองของมนชนะ
13-9
badminton versus ชองลีเวนของ Great Thailand Badminton Academy Umpire วัชรพันธ์จันไกร On court 13 สนามที่
14-9
13 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปี แมตช์ที่ 116 รัชพลศรีทองจากมนชนะ badminton กับชางลีเวนจาก Great Thailand Badminton Academy กรรมการผู้ตัดสินคุณวัชรพันธ์จันไกร
10-14 fanfan เสิร์ฟ 11-14 fanfan เสิร์ฟต่อ
On court 17, boys single under 17, match number 117.
12-14 ฟานฟานเสิร์ฟต่อครับ
ปภิสันชัยภาษี from คนชนะ badminton versus เฉินซีหยวน from Chinese Taipei Umpire จตุรนต์ยนต์สำอาจ On court 17 สนามที่ 17 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 117 ปภิสันชัยภาษีจากคนชนะ badminton
15-12
กับเฉินซีหยวนจากไทเป กรรมการผู้ตัดสินคุณจตุรนต์ยนต์สำอาจ
16-12 17-12
On court 7, boys single under 17, match number 118.
13-17
Ren Ong Te from Malaysia versus อิทธิพัฒน์เสือมัจฉา from บ้านทองหยอด Umpire จักรพงษ์แสงสิน
18-13
On court 7 สนามที่ 7 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า
ลูกแก้วเป็นผู้เสิร์ฟ
17 ปีแมตช์ที่ 118 เฮินอองเทจากมาเลเซีย กับอิทธิพัฒน์เสือมัจฉาจากบ้านทองหยอด กรรมการผู้ตัดสินคุณจักรพงษ์แสงสิน
19-13
On court 12, boys single under 17, match number 119. ปัญชัยบุญมั่น from บ้านทองหยอด versus Ong Li Hao from Malaysia. Umpire นฤพลทองการ
20-13
On court 12 สนามที่ 12 ชายเดี่ยวอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 119 ปัญชัยบุญมั่นจากบ้านทองหยอด กับองลีเฮาจากมาเลเซีย กรรมการผู้ตัดสินคุณนฤพลทองการ
14-20 ฟานฟานเสิร์ฟ 15-20 ฟานฟานเสิร์ฟต่อครับ 21-15 ครับ กุ้งแก้วเป็นฝ่ายชนะ 2-0 เซตนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ ก็จะมีการแข่งขันหญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับ เวลา 15:30 นะครับ 15:30 น.นะครับ ติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
On court 4, Boys single under.
เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ